แล้วครับหนึ่ง เฮ้ย โอ้ยดับหนึ่ง ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับผม วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า ผมเห็นแพ็คใหม่มาครับ ซึ่งเป็นแพ็คที่น่าได้ลุ้นมากครับ คือแพ็คนี้เลยครับ นี่เลยครับ กล่อง draft แอล เอช ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามัน ห้ากล่อง หกร้อย บาท ผมก็จะจัด สาม ชุดเลยครับ ก็คือผมได้ สิบห้ากล่องใช่ไหม หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูมานะ มันเป็น draft หมดเลยครับ ง่ายๆเลยมีตั้งแต่ draft หนึ่ง ยันแบบ draft ห้าบวกสาม draft ห้า draft เจ็ด draft ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เนี่ยฮะ แล้วก็คือง่ายคือ ผมอธิบายก่อนคือเหี้ยสุดอ่ะ คือผมได้ draft สองร้อย ก็คือ ห้ากล่อง หกร้อย บาท ตกไปแล้วกล่องละประมาณร้อยกว่าบาท อ่ะ ร้อยยี่สิบ ตกกล่องละ ร้อยยี่สิบ ถ้าเกิด หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งคลิก ร้อยยี่สิบ บาท ร้อยยี่สิบ บาท ผมได้ draft แบบ draft สามสิบ draft ห้าสิบ ผมว่ามันโอเค แต่เกิดได้ draft ร้อย draft สองร้อย แล้วเปิดได้ตัวเหี้ยเนี่ย อันนี้น่าจะไม่โอเคครับ ง่ายๆเลยครับ ผมได้ สิบห้ากล่องตีไปกล่องละ ร้อยยี่สิบ กล่องละ ร้อยยี่สิบ จัดไป ผมขอสามกล่องนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้น artwork ให้ดูครับ นี่มันเป็นประมาณนี้นะครับ คุ้ม ผมว่าคุ้ม ผมว่าคุ้ม คุ้มผมเหรอ เปล่า กาลิน่า มา โอเคครับ ผมรับมาแล้วนะครับ ผมได้ สิบห้ากล่องนะครับ ผมว่าจะให้ทุกคนไปดูกันเรื่อยๆเลย ผมขอแบบเรียวๆเลยนะครับ เพราะมันกล่องละ ร้อยยี่สิบ บาท ไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องกอเร็ว ไม่ต้องอะไรเลย ไปแล้วครับหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย ดับหนึ่ง ร้อยยี่สิบ บาทได้ดับหนึ่ง ทุกคน ร้อยยี่สิบ บาทได้ดับหนึ่ง เย็ดกระเบื้อง เฮ้ย คือ เฮ้ย ทุกคน อย่างที่ผมบอกครับ อย่างนี้คุ้มแน่นอนครับ ใบนี้คุ้มแน่นอนครับ แล้วใบนี้ผมจะเอาตัวที่แพงที่สุด แล้วผมเอาไปขาย เฮ้ย ไม่ขายด้วย เอากาก้าดีกว่า เอามาใช้ ผมไม่ใช้ อ้าว ดับเจ็ด ทุกคน เฮ้ย นี่ไง ผมถึงบอกอะว่า หลายคนบอกพี่ไปเล่นกิจกรรมเถอะ ผมถึงบอกอะครับ ว่าแบบ มันบางที จี เอ็ม มันต้องซ่อนกล่องดีๆมามั่ง โอ้โห อันนี้เหี้ยครับ ร้อยยี่สิบ บาทได้สองร้อย อันนี้เหี้ยครับ อืม โอ้โห ดาบยี่สิบครับ เห็นไหม อันนี้ค่อนข้างโอเค ดาบยี่สิบเนี่ย โอ้โห สองร้อย อย่ามาบ่อยเดี๋ยวพวก สองใบแล้วนะ สามสิบก็ได้ โอ้โห ไม่ได้ครับ ห้าสิบครับ มา เอาหน่อย มือข้างนี้น่ะ ที่เหม็นๆน่ะ โอ้โห สามสิบ เฮ้ย โอเค ไปครับ เฮ้ย ยี่สิบเฮ้ยโอเคโอเคสองร้อยอย่ามาเออยี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพิ่งมาใบแรกนะฮะทุกคนหนึ่งร้อยนี่เพิ่งมาใบแรกเองครับ โอ้โหคือตอนนี้คือแบบ อ่ะไปอีกหนึ่ง โหร้อยผมอยากจับ คือแสดงว่าใบแรกกับใบที่สองมาผมดวงดีเลยนะใบแรกได้หนึ่งใบสองได้เจ็ดนะฮะทุกท่าน โอ้โหสามสิบเฮ้ยโอเคโอเคโอเค ขอไอ้ดับห้าบวกสามอะดับห้าบวกสามอะ โอ้โหดับยี่สิบเฮ้ยโอเคโอเค จะไปหูหูทำไม อืม โอ้โหสองร้อยครับทุกท่าน สองร้อยครับสองร้อยดับสองร้อยครับ โอ้โหหนึ่งร้อยครับ ใบสุดท้ายขอพรพระเจ้า โอเคครับโอเคครับ ทั้งหมดนะผมสรุปก่อนนะดับสองร้อยสี่ใบครับหนึ่งร้อยสามใบครับยี่สิบสามใบสามสิบสองใบห้าสิบหนึ่งใบเจ็ดหนึ่งใบหนึ่งหนึ่งใบครับ
ว้าว
เฮ้ย ผมลงทุนไปพันแปด ผมถ้าเกิดล็อตเนี้ยผมได้ประมาณหมื่น เอ็ม พันแปดได้หมื่น เอ็ม ยังไม่รวมหักภาษีก็โอเคนะทรงๆไม่แย่ไม่ ไม่แย่ไม่เหี้ยครับมา เริ่มกันที่ดับสองร้อยนะครับผมขอไม่เลือกตัวเลยนะดับสองร้อยเพราะว่าผมว่าตัวดีๆแพงๆอ่ะมันอยู่มาหมดแล้ว ง่ายๆเลยถ้าเกิดแบบมันดวงดีมันก็ได้ตัวบนๆครับเพราะตัวบนๆอยู่หมดแล้วนอกนั้นแบบราคาเหลื่อมล้ำกันสิบ ยี่สิบ เอ็ม มาอเล็กซี่ลาลาสป่ะเนี่ย ไอ้เฮียอเล็กซี่ลาลาส จานไวบอกมันคือดีดีเย่ลาลาสมันดีสุดๆดีก็ดีก็ก็ก็เฮียอะไรครับผม กดตรงดอเด็กครับไปครับ อืม เนเธอร์แลนด์ เอฟ ที โอ้โหคุณเตลาสิบห้าล้าน ถูกมากครับถูกมากครับ โอ้โหเดินครับทุกคน เท็ดดี้เชอริงแฮมครับน้าหีเฮ้ยน้าหมี ท็อปสองร้อยนะมันดับสองร้อยมันหวังยากครับเฮ้ย เบอร์เก้า เลวานมะเลวานดอฟสกี้ป่ะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยังโอเคโอเคโอเค เลวานดอฟสกี้ท็อปสองท็อปดับสองร้อยได้สองร้อย เอ็ม นะมันยังไม่แย่ครับต่อไปครับเรียงกันไปเลยครับขอดับร้อยครับผมไปไม่ต้องจัดเหมือนเดิมครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวดีมันอยู่กันหมดแล้ว โอ้โหผู้สาประตู ใครอ่ะ ปีเตอร์ชมัยพรนะฮี ปีเตอร์ชไมเคิล เจ็ดสิบล้านครับ ไม่เอาปีเตอร์ชไมเคิลครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย สุยซัวเรสใช่ปะคาวานี่คาวานี่ครับเอดิสันคาวานี่โอ้โห เก้าสิบล้านเองเหรอวะ ฮะ ไป เฮ้ย เฮ้ย ฝรั่งเศสโหมีหนวดชีลูปิ ชีลูครับร้อยหกสิบห้าล้านเฮ้ยก็ก็โอเคนะ ก็โอเคโอเคจริงเหรอวะตัวเป็นพันล้านมันตั้งเยอะตั้งแยะยังไม่มาเลยครับต่อไปครับขอดับห้าสิบเลยแล้วกันครับดับห้าสิบครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมก็พยายามคัดแล้วนะพยายามคัดเอาตัวดีๆตัวแพงๆเข้ามานะแต่ว่า มันก็เหมือนแบบไม่ต้องคัดอะไรมากแล้วอะเพราะว่านักเตะดีๆมันอยู่กันแทบจะครบทุกตัวแล้วครับมีแค่ใบเดียวผมขอมาเลยครับพลังหนึ่งร้อยตัวอะไรก็ได้ครับ เป็น เอโร่ อาลามอสเฮ้ยโอเคเกือบพัน M เกือบพัน M อยู่ เซร์จิโอลามอสแรกๆวันแรกๆเปิดมาลามอส สองพัน M ครับยังจำได้ดีครับพอวันนี้มันเหลือไม่ถึงพัน M แล้วครับต่อไปครับดับสามสิบโอเคครับทุกคนมา ดับสามสิบผมก็ได้คัดตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับคัดนู่นคัดนี่ไม่รู้จะคัดอะไรเยอะแยะเพราะว่า ไป เฮ้ย เฮ้ย ดอกบาบราซิลไม่ใช่เหรอเปเล่เหรอ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่โอ้ห้าร้อยล้านไอ้เหี้ยนึกว่าพันบวก นึกว่าพันบวกครับนึกว่าพันบวกครับ กาก้ามา ริคาโดกาก้าอิบาก็ได้อยากใช้ โปรตุเกสตัวดำ ซี เอฟ ยูเซบิโอว่ะห้าร้อยล้านครับ มันยังไม่คุ้มนะ มันยังไม่คุ้มนะเออ ไม่เป็นไรครับเรามีดาบยี่สิบถึงสามใบครับทุกคนดาบยี่สิบสามใบ ผมขอไปเลยแล้วกันครับดาบยี่สิบสามใบผมคัดตัวเรียบร้อยแล้วนะ ดีๆมึงมาเมื่อเหอะยี่สิบตัวแล้วนะมึงมีแค่ยี่สิบตัว เฮ้ย บราซิล กาลินชาแม่งไม่กี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยเองอ่ะ ลืมเอาผู้รักษาประตูออก โอเค เฮ้ย บราซิลอีกแล้วไข่มุกดำ ไอ้เหี้ยเปเล่ หกร้อยเอ็ม โอ้ทุกคนครับ ดับเจ็ด มึงต้องมาแล้วแหละ คือดับเจ็ดนี่คือแบบทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คือเหี้ยสุดคือพ็อกบาร์ครับ ตอนนี้คือเหี้ยสุดคือพันล้านดีสุดคือห้าพันล้านผมไม่ต้องดีสุดก็ได้เพราะไงผมได้ซีดานมาผมขายผมขอกาก้าละกันครับไม่กาก้าก็ดอกบาร์ ไม่ดอกบาร์ก็อีบาร์อ่ะ อืมไม่เอาป็อกบาร์ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บราซิล ronaldo อ้วน ก็โอเคนะ แต่ว่ามันผมได้มาก็ขายอ่ะ แต่ก็โอเค โอเคครับ โอเคครับทุกคน งั้น draft หนึ่งครับ โอเคครับทุกคน อันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะ ผมขออนุญาตไม่เลือกตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวที่แพงที่สุดละกันครับ ผมขอเลือกตัวที่เป็นอันดับสามละกันครับ นั่นก็คือริคาโดกาก้าครับ เพราะว่าตอนนี้ผมคิดอยู่แล้วว่าสมมติผมขายซีนาดินซีดานไปใช่ไหม ผมก็รับเงินภาษีมันก็เสียนู่นเสียนี่ ผมสู้เอากาก้ามาเลยแล้วกันครับ จบจบครับ โอเคครับสำหรับ draft หนึ่งของเราครับ จะเป็นริคาโดกาก้าไป ริคาโดกาก้า อืม ไม่ต้องลุ้น อืม แต่ว่าเท่าที่ผมมอง เรียบร้อยครับริคาโดกาก้าครับทุกคนสำหรับตอนนี้ที่ผมมองนะ ผมว่าแพ็คเนี้ย ทุกคนว่าไง ผมว่าคุ้มอยู่นะ ผมลงทุนไปพันแปดใช่ไหมอ่ะทุกคนมาดูพันแปดร้อยล้านนี่ครับ เนี่ยครับสองตัวเนี้ยผมรวมกันผมให้ อ่ะ ปัดขึ้นไปแล้วกันครับ เป็นเก้าพันล้าน ปัดไปเยอะนิดนึงครับ ไอตัวนี้เป็นพัน เป็นหมื่น M นะ ทุกคนผมได้เป็นหมื่น M นะ หลังยังไม่รวมภาษีใช่ไหมผมว่าพันแปดร้อยบาทคุ้มครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ไงฝากแพ็คนี้นะ ลองดูครับ ตอนนี้ยังเปิดโหดๆ จี เอ็ม ยังไม่ปรับ rate ฮะ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย